สวัสดีค่ะ เราไปไหนคะ
ATOM VACAY in ระนอง
ระนอง ค่ะผู้โดยสาร นักท่องเที่ยวไปไหนคะ
หาข้าวกิน
หาข้าวกิน
เพิ่งมาถึงระนองค่ะ
มาถึงก็คือฝนตกเลยค่ะ
ฝนตก
ฝนตกพรำ
ไม่ค่อยพรำเท่าไหร่
หนักเลยอ่ะ ก่อนที่จะไปกินข้าวกันนะคะอ้างค่ะเซฮาย ตอนไปทะเลก็คือเล่นทะเลไม่ได้ ตอนไปภาคเหนือก็ไม่ได้บินกับอากาศหนาวเลย
เห็นไหม ของร้าน
ผัดสตอนะคะ น่ากินนะเนาะ
มีทั้งสตอกุ้งแล้วก็สตอ
สตอกุ้งสตอหมูกินมันให้มันคุ้มกับความเป็นใต้ เรากำลังจะไปกาแฟในหมงใช่ไหม
ในหมง
ในหมงคาเฟ่อุ้ยมีแบบมีหมอกตรงภูเขาด้วยเห็นปะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วรีวิวดีจังเลย เมืองฝน8แดด4นะคะ ตอนนี้เจอฝนเท่าไหร่แล้ว
เจอฝนไป6แล้ว
เจอฝนไป6เรากำลังจะไปทานกาแฟแบบว่า
มีน้ำตก
ร้านกาแฟในหมงไปเลยพี่มาดไม่ตกมากเดี๋ยวตักไป อยู่ไหนคะตอนนี้
อยู่ในคาเฟ่
ในหมง
ในหมง
นี่เราสั่ง โทสต์ แล้วก็มีเมนูแนะนำของอ้อมอะไรนะเมื่อกี้
อ้อมได้น้ำของแก้ว เป็นน้ำใบเหลียงปั่น
ใบเหลียงปั่น
ใช่
รสชาติเป็นยังไง เปรี้ยวเขาบอกว่าเปรี้ยวๆหวานหวานเปรี้ยว เหลือของออยนะคะยังไม่ได้เดี๋ยวเรา ตอนนี้ฝนตกอยู่ก็เลยไปเดินข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวค่อยพาไปเดินข้างนอก
ใช่
อ่ะอันนี้บรรยากาศ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูมีน้ำ
มี
มีลำธาร
มีลำธารตอนนี้อยู่หน้าร้านกาแฟในหมง กำลังจะกลับแล้วแต่ว่าเก็บบรรยากาศ ฝนตก ตัวบวมเต็มต้น
พี่คะหนูอยากได้แบบหนู จะอยู่ตรงนี้
ได้
หน้าร้านเหรอ
รีวิวการเดินทาง
โดนฝนล้อไปหมดแล้ว
เราโดนฝนล้อมไปหมดทุกทิศทุกทางแล้ว มืดจนมองอะไรไม่เห็นเว้ย
ความจริง ไปน้ำตกช่วงนี้ก็อาจจะได้เห็นน้ำตกนะ
ก็เมื่อกี้ไงที่เราเห็นแล้วไง
ใหญ่โตเราจะเปียกน้ำป่า
เรากำลังจะถึงไร่อะไรนะบ้านไร่ไออรุณ200 เมตรเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวา อันนี้ปะเนี่ย ชะลอแบบ ถึงแล้วนี่ไง ทางเข้าตรงนู้น
ไม่ได้ไม่ใช่ทางเข้ารถ
แต่ว่า
เดี๋ยวเราขอหยุดก่อนนะ
เราจอดรถก่อนฝนตกหนักมากเข้ายังไงอ่ะเราต้องนั่งรอในรถก่อนปะเนี่ย
เราวิ่งไปแล้วก็ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดไม่รอด เขาน่าจะมีแหละแต่ว่าเราหาที่จอดรถก่อน อันนี้คือที่จอดรถ Welcome drink น่ารักเชียว เอาค่ะน้องออย พี่มาด <laughs>
ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นดินเนอร์ช่วงเย็นอันนี้ที่แจ้งเวลาแจ้งอาหารไว้แล้วนะคะ
ค่ะประมาณ 6:30
ค่ะเดี๋ยวพอได้เวลาพี่มาตรงนี้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ส่วนด้านหน้านะคะ บ้านหลังสีขาวหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของคุณตากับคุณยายนะคะ หลัง2 ทุ่มถ้าพี่ฉุกเฉินมีปัญหาอะไรให้พี่โทรเข้าหาเบอร์ไลน์ได้เลยนะคะเราจะมีพี่ยามคอยรับโทรศัพท์บนล็อบบี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนรถจักรยานนะคะถ้าฝนหยุดตกคุณพี่ก็สามารถนำไปตัดเล่นด้านนอกได้นะคะ ช่วงระหว่างทางเดินเราก็จะมีไฟสองทางให้กับคุณลูกค้าตลอดทางนะคะ
นี่ใช่ไหมไฟกรงนกเนี่ย เข้าสู่บ้านอิงจันทร์แล้วก็จะผ่านจุดตรงนี้ แถวนี้นะคะ เข้ามาปุ๊บตรงนี้ มีสะพานปุ๊บ นี่แล้วก็ เข้าไปนี่แล้วก็จะเป็นสะพานแบบนี้สวยมาก เข้าไปเสร็จปุ๊บพี่มาศส่งเสียงหน่อย บ้านอะไรคะ <laughs>
มาเร็วมาเร็ว welcome
Welcome welcome นี่ก็เป็นทางเข้า กับประตูหินอันนี้นะคะหน้าตาของหน้าบ้าน นี้เป็นสะพานนี่อันนี้ก็จะเป็นลำธาร สองฝั่ง หมุนกล้องเร็วไปปะเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมปวดหัว <laughs> ใครจะดูเรานะ บรรยากาศข้างในอ้าว อิงจันทร์สี่ โอเคนี่เราเข้ามาซ้ายมือ
ก็มีโถงตรงกลางก่อนแล้วก็มีโคมไฟ
มีตรงกลาง
เสร็จแล้วก็แยกเป็นส่วนซ้ายขวา ตรงมาด้านซ้ายก่อน
ซ้ายขวา ซ้ายเป็นโต๊ะเอาไว้กินข้าวนั่งเล่นงี้
ด้านซ้ายก็คือเป็นโต๊ะ ใช่
เขาประดับตกแต่งด้วยหวาย ซะส่วนใหญ่นะมีกระเป๋าสานอะไรงี้เป็น
ให้ดูแบบ eco เนี่ยดูเพดานเขาก็มีแบบ
ประดับ ใช่ใช่
detail
เพดานก็จะเป็น หวายเหมือนกันมั้งหรือไผ่หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
ขวาเป็นห้องน้ำ
ฝั่งขวาเป็นข้างล่างเป็นห้องน้ำไปดูสองห้องห้องนี้กับห้องนี้
มี sink his and her นะคนละ sink
อันนี้นะคะมีที่แขวนผ้า ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ ก็กว้างอยู่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
กางแขนด้วยว่าแบบหมุนตัวได้หรือเปล่า
นี่ <laughs> หน้าห้องน้ำ เสร็จแล้วไปไหนต่อเนี่ย
นี่มาดูประตูหลังอ่ะจะเป็นประตูที่แบบสามารถมองออกไปเห็นบ้านอื่นๆแล้วก็เดินลัดเลาะไปตรงที่กินข้าวได้ ก็แอบส่องบ้านต้นไม้
โอเค เดี๋ยวค่อยไปเสร็จแล้วปุ๊บ เข้ามา
จะเป็นห้องนอนค่ะห้องนอนค่ะ
แบบชั้นบน มีบันไดตรงนี้ เดินขึ้นไปอ้าวนำไม่มีคนนำเลยอ่ะ
ไปค่ะไปโชว์ชุดเลยค่ะ
เดินขึ้นมาบันได เอาซ้ายมือก่อน ซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนเอาใครพาไปหน่อยสิ พี่ออย
ก็เป็นสำหรับคนโสดห้องเล็กๆนะ
<laughs> ต้องคนโสดด้วย
ไม่สนมานอน
เป็นห้องเล็กๆสองห้อง
ใช่แล้วก็มีแอร์ด้วย
อันนี้เป็นห้องเดี่ยว
ใช่ที่มีก็คือแบบว่ามีอะไรนะแสงไฟลำไรลำไร
ห้องเดี่ยวมีแอร์นะนี่เป็นประดับไฟข้างบนสวยๆอย่างนี้เสร็จแล้วก็มีหน้าต่างเปิดได้ด้วยตรงนี้ เล็กน้อยอ่ะออกไป ออกจากห้องนี้ก็จะมีอีกห้องนึง
ใช่อีกห้องนึง
นี่ เดินเข้ามาได้ตรงนี้
ก็จำคล้ายๆกันค่ะ
คล้ายกันแต่แค่แบบคนละมุมเฉยๆอย่างนี้
ใช่
นี่มีแอร์เหมือนกัน ทะลุแล้วก็ด้านข้างก็มีหน้าต่างเหมือนกันเลย นี่ เสร็จแล้วอ่ะ
แอร์เย็นฉ่ำ
ส่วนใหญ่เขาก็จะประดับฉากด้วยไม้ไผ่นะคุยก็คือได้ยินเสียงกันทั้งบ้าน
เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะนินทาใครเลยนะคะเนี่ย
<laughs> แล้วก็ไปถึงห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็มีเตียง
เป็นแบบมีความโรแมนติกนิดนึงเบาๆแล้วก็มีที่แบบโซฟานั่งดูทีวี
เตียงใหญ่
ต่อให้เป็นห้องนอนใหญ่ดูไอ้เนี่ยไม้ไผ่อะมันก็เป็นรูๆอะ ห้องมันก็แบบว่า
มีแต่เขามีม่ นะถ้าเกิดต้องการความเป็นส่วนตัวก็รูดม่านนิดนึงแต่ว่าไม่เก็บเสียง
ใช่ใช่
ไม่เก็บเสียงเนี่ยก็มีม่านอันนี้แบบเผื่อโป๊หรืออะไรงี้แล้วก็มีม่าน
แต่ว่ามาที่นี่ก็คือต้องทำใจนะคะเพราะว่าไม่มีทีวี
มีลำโพงมาเชลอยู่หนึ่งตัว
มีลำโพงมาแชร์นะคะห้องนี้อาจจะไม่ได้แบบหวานเอ้ยไม่ใช่เย็นเย็นจ๋าเพราะแบบเหมือนแอร์เล็กแล้วก็มีไอเดียมีพัดลม มีอะไรนะมันไม่ห้องปิดอ่ะ
แต่ว่าก็แบบอากาศเย็นเย็นแล้วเรามาก็คือเย็นเชียฝนตกเชีย
ใช่ ตกทั้งวันเลยวันนี้ เรากำลังจะไปกินข้าวเดินทะลุหลังบ้านแล้วก็ จะไปโผล่ตรงที่กินข้าว
ใช่ หลังบ้านอิงจันทร์สี่ก็จะเป็นนี่ เชื่อมไปกับบ้านอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็มี ทางฝั่งนี้ เราก็จะเดินไปข้างหน้า ตลอดทางเขาก็จะมีแบบ
ธีมธรรมชาตินะคะที่นี่
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ถ้าขวาก็จะออกไปตรงลานจอดรถของเราเมื่อกี้
เราจะไปร้านอาหาร
แต่ถ้าจะไปร้านอาหารออกซ้าย ใช่ไหมนะ <laughs> พูดเหมือนมั่นใจ อันนี้เรากำลังจะเดินไปทานข้าว
ใช่แล้วตามมาตามมา
ทางเดินมันก็จะแบบ เก๋ๆหน่อย มันดูแบบเรียบๆดีเนาะเรียบง่ายดีอะแต่มันก็เป็นระเบียบดีอะมีข้างทางก็มีปลูกดอกไม้แบบนี้ด้วย วันนี้ก็คือ
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนรองเท้า
เสื้อผ้าความธีมคุณหนูของ ทั้งหลายทั้งปวงนะคะก็จะเดินลำบากเนี่ย <laughs> น่ารักอ่ะ เอาไปเป็นไอเดีย ทำที่บ้านได้นะจัดสวนอะไรเงี้ยน่ารักดี น้ำท่วมเหรอ
ที่ดูในคลิปเลยวันที่ฝนตก เละเละเลย
อ้าวน้ำท่วม
อะไรก็ต้องเดิน
<laughs> น้ำท่วมทางเดินนิดหน่อยแต่ว่าเราใส่แปะช้างดาวของทางรีสอร์ทมาแล้ว
แต่พี่ไม่ได้ใส่
อ้าวพี่มาดก็
น้ำคอกลงที่
แต่อันนี้แตะช้างดาว ที่ทางโรงแรมเขาทางรีสอร์ทเขามี ให้เรา ใส่เดินเล่น
เหมือนมีน้ำตกอยู่ทางน้ำ
<laughs> อันนี้เป็นทางเดิน ผ่านบ้านต่างๆนะคะเหมือนเดินอยู่ในสวนเขาตกแต่งไว้น่ารักดีนะ ก็คือเรากำลังเดินไปทานข้าวนะคะเดินมาจากที่พัก เขาบอกว่าเขาจะดีไซน์เป็นเหมือนแบบ จุดที่ทางเดินของแต่ละบ้านอะเป็นรูปตัวยูอะไรเงี้ย คือเราก็สามารถที่จะแบบ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตรงทางเดินได้ นี่อันนี้ก็จะเป็น ทางเดิน ที่เชื่อมต่อ อย่างนี้ค่ะ ปึ้งเนี่ยเรากำลังจะไป ทานข้าวกัน กำลังจะทำอะไรกันคะ
เราไปทานอาหารเย็นกันค่ะ
นี่
เย็นนี้เรากินซีฟู้ด
ซีฟู้ดเดี๋ยว
ใช่อาหารรางวัลย่อยยังนะ
เรียบร้อย น่าจะย่อยตอนถ่ายรูปนี่แหละ
ถ่ายไป180ช็อต
ค่ะ เยอะมาก
เกินแล้วด้วยไม่ใช่แค่180
500แล้วเนี่ยจบที่500
500 แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะนี่ อันนี้คือเขาบอกว่าที่ครัวดินเนอร์คือตรงนี้ นี่คือ โซนทานข้าวเย็น
ก็จะมีเสียงเพลงเบา
นี่ มีแบบ เสียงเพลงคลอคลอแล้วก็มี
เราดังแบบ
ใช่เสียงเราดังตกเพลง
แล้วก็มีเก้าอี้สำหรับ VIP พิเศษ
VIP นอนอยู่ตรงนี้นะคะ แมวส้ม นี่แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว รอบๆก็จะเป็นโต๊ะ
ชิงช้า
ใช่ใช่มีชิงช้าแบบนี้นั่งเล่นด้วย
ปลาเล็ก
แล้วก็มีแบบแต่ละโต๊ะนี่ เขาจัด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจัดไฟสวยอ่ะเนาะ
อบอุ่นอ่ะลมละมุน
ใช่มันโทนแบบละมุนละมุนเหมาะแก่การขอแต่งงานเนี่ยเดี๋ยวอ้อมเขากำลังแบบ
เขารีวิวไว้
เก็บข้อมูล เอาไว้
หาไซส์แหวนอยู่ค่ะว่าแบบเอากี่กะรัตดี
หาคนก่อนหาคนขอก่อน
นอกจากหา
ชุดน้ำพริก
พี่ได้บอกนะผัก
กินได้หมดเลยใช่ปะผักกับ
อันชานี้ก็กินได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดอกไม้นี่ก็กินได้
ของเขาก็จะเป็นของวัดเก่งนะคะเป็นผักสลัดค่ะไม่หอมมาสีม่วงก็จะเป็นม่วง ต้นของเขาก็จะเป็น
กินอาหารเย็นอาหารเย็นอันสวยงามสวยหรูของเรา ว้าว นี่ อากาศดีมากอากาศดีมาก ใช่ค่ะเชิญตักข้าวค่ะทุกคนข้าวอยู่ข้างตรงนี้ว่ะ อะไรอะชนเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน